มีพราหมณ์เฒ่าเหล่าวะนิพกนามว่าชูชกอยู่บ้านทุนนวิทย์เที่ยวพิกข้าจารชาวบ้านเป็นนิดเขตแดนนั้นติดเมืองกลิงคราชอยู่ตัวคนเดียวเที่ยวขอทุกบ้านยึดเอาขอทานเพราะตัวไร้ญาติเป็นคนสกปรกวะนิพกอนาถจันทานหินชาติสัญจรเรื่อยไปเท่าออมทรัพย์ไว้ได้ทีละน้อย มีทองถึงร้อยเรียนรวมกันได้จะเก็บกับตัวก็กลัวมีภัยตาเฒ่าตั้งใจไปฝากเพื่อนเกลือฝากเงินเพื่อนได้ไปขอทานต่อโลภไม่รู้พอแก่เฒ่าเสมอแก่เที่ยวดันดนตำบลอำเภอขอจนแกเผลอลืมไม่กลับมาฝ่ายเพื่อนรับปากฝากของตาเฒ่าพอนานนานเข้าก็ไม่เห็นหน้าเฒ่าคงหมดมวยเพราะด้วยชราผัวเมียปรึกษาโลภขึ้นมาพลันทรัพย์นี้ก็ต้องเป็นของเราแน่อย่ามัวจนแย่ยามเราคับขันเป็นผู้เฝ้าทรัพย์นับเนืองอันนั้นจึงเอาทรัพย์นั้นจับจ่ายสบายมือฝ่ายว่าตาเฒ่าเป็นเจ้าของทรัพย์คิดได้หวนกลับไปอย่างเร็วปรือสองตายายนั้นนั่งกันออเออเฒ่าร้องอยู่หรือไม่ทั้งสองคนผัวเมียได้ฟังก็นั่งตัวสั่นตาปริบใส่กันปรับทุกข์สับสนเฒ่าก็ตะเบงเสียงเร่งร้อนรนเหยียบขึ้นมาบนบ้านทันทีผัวเมียจนใจไม่ทันพันผ่อนจะหลบไปซ่อนไม่อาจจะหนีจะมุดลอดลองก็ช่องไม่มีจวนตัวเต็มที่จึงร้องออกไปจึงส่งเสียงขานเชิญท่านมานั่งสวนเท่านั้นยังมิทันนั่งได้จึงทวงเงินทองของที่ฝากไว้จงเอามาให้เร็วข้าจะเอาผัวเมียอัดอั้นนิ่งงันเป็นครูเฒ่าตะคอกขู่ไงเชยอยู่เล่าคุณเจ้าคุณตา ข้าขอทุเลาค่อยเลื่อนไปเอาปีหน้านะตา ข้าจะแสวงหาเอามาคืนให้ ไม่ต้องเคืองใจคิดแค้นแก่ข้า เออ เจ้านี่กระไรช่างไม่นำพา เราจะต้องมาโกรธกันผิดใจ ตาเฒ่าเจ้าข้า คุณตาเจ้าเมื่อจะทุเลามัวโกรธ ไฉนเสียหนึ่งนานต้องได้สอง เป็นไรของมีที่ไว้หาย เป็นไรมี ข้าจะหาคืนใช้ ไม่ให้เดือดร้อน เสียกรรมไปก่อนได้กอบเต็มที่ ข้านี้จะตอบคุณชอบความดี นางก็วิ่งรี่เข้าในเรือนนอน